เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะครับนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับผมนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะเปิด Lucky Block กันเช่นเคยนะผมนะโอ้โหไม่อยากแอปเสียงเยอะพอดีเจ็บร้อนในโอ้โหแต่แอปไปแล้วนะครับก็ ช่วงนี้เนี่ยเป็นร้อนในนะก็จะพูดแบบเสียงแบบ ไม่ค่อยแรดได้มากนะต้องพูดแบบเสียงปกติเหมือนคนทั่วไปนะพอดีแรดบ่อยก็เลยเป็นร้อนในเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยนะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็มาเปิด Lucky Block Storm กันนะครับนะหรือ Lucky Block พายุกันนั่นเองนะครับผมนะครับผมนะจะพูดซ้ำอะไรหลายรอบเนี่ยโอ้โหสติจะลูกโอเค <laughs> โอเคนะครับก็วันนี้เราจะเปิด Lucky Block สู้กับหมีแบร์กันนะครับผมนะฮัลโหลวันนี้หมีแบร์หมีแบร์หมีแบร์เป็นไงหมีแบร์ผมน่ารักว่ะเนี่ยคือผมแบบเลี้ยงมันไม่เชื่องไงก็เลยมันก็เลยแบบออกมาไล่ล่าผมเข้าใจป่ะคือตอนนี้มันยังไม่เห็นผมนะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปใกล้นะครับเห็นไหมเห็นไหมมันยังไม่เห็นผมนะคือผมมีวิชาหายตัวนะครับผมนะเห็นป่ะเนี่ยมันไม่เห็นผมเห็นป่ะเนี่ยผมมีวิชาหายตัวผมเก่งเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวิชาหายตัวให้ดูเนี่ยคือโอ้โหหาวิชาหายตัวน้องแบร์น้องแบร์จ๋าโอ้ยโอ้โหของตกด้วยน้องแบร์พี่ลืมปรับของไม่ตกน้องแบร์ โอเคนะครับก็รีวิวน้องแบร์แค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวน้องแบร์มันฆ่าหนูตายนะคะ รู้สึกว่าแถวนี้มีประเด็นนะประเด็น creeper มึงอ้า โอ้ยอย่านะครับ creeper ค่ะโอเคค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเปิดเลยดีกว่านะคะ เผื่อทุกคนสงสัยแถวนู้นตรงนู้นนะครับก็คือผมแอบไปเปิด ลักกี้บล็อก มานิดนึงก็เลยเนาะโอเค มันเริ่มเปิดกันเลยดีกว่าครับพูดเยอะเจ็บคอเริ่มเจ็บแล้วเนี่ยกู <laughs> โอเคครับอะไรเนี่ยยังมีสตูอีกเหรอเฮ้ยไม่มีโอเคครับมากล่องแรกกันดีกว่าครับมาทีนี้ขอบคุณครับนะซึ่งผมมีครบแล้วผมจะทิ้งกันไปนะครับนะซึ่งไม่ต้องการเลยอย่างยิ่งนะครับโอ้โหบรีสยังไงฮะแกจะสู้กับฉันเหรออ๋อวันนี้เลย โดนน้ำโดนน้ำไปดิโดนน้ำไปดิรู้สึกว่ามันจะเป็นอมตะเนี่ยครับโอ้ยอย่าฆ่าเราเลย อมตะ มันเป็นอมตะจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยไอ้แท่งเบส น้อยแน่แกเอาแล้วอาหารฉันหายไปไหนเนี่ยโดนหมีแบร์ฆ่าไปแดกกันวะนะ หมีแบร์อาหารดูคืนมาโหอ๋อนี่ไงอาหารโอเคนะครับเราได้อาหารคืนแล้วนะครับผมนะตอนแรกนึกว่าหมีผมได้เอาไปกินไปแล้วนะครับผมนะรู้สึกว่าช่วงนี้หมีผมมันจะหิวโหยเลยนะครับมันจะออกล่าหาอาหารนะครับแต่ดีนะมันไม่กินอาหารผมเนี่ยนะ โอเคครับมา บ่นมากนะพูดมาก <laughs> โอเค ได้ emerald มาเนี่ยเราจะมาบวก ลักกี้บล็อกกันนะครับนะโอเค ซึ่งเราจะต้องบวกไปก่อนนะเราจะไม่มีกฎห้ามบวกนะครับถ้าห้ามบวกนี่คือเล่นกัน2คนนะครับ คือถ้าเราที่เราอนุญาตให้บวกนี่คือเดี๋ยวเราสู้หมีแบร์ไม่ได้นะครับนะโอ้พูดมากเจ็บร้อนในเจ็บร้อนในที่ผ่านนะครับเนี่ยเจ็บลิ้นด้วยไม่รู้มันเจ็บลิ้นได้ไงเนี่ยร้อนในก็เจ็บเจ็บทุกอย่างตอนนี้ <laughs> โอ้โห นี่มัน trade กันนี่หว่า trade บล็อก iron เป็นบล็อก gold นะ มามึงไม่ trade ไอ้ diamond ต่อยละโอ้โหได้ดาบมา ดาบอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกแต่รู้แค่มันเป็นดาบนะโอ้โหดาบแจ่มแมวมากดูดิดาบโคตรใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราจะลองไปตี pig กันนะครับ pig แปลว่าหมูนะโอ้ยเจ็บ โอเคน้อง pig น้อง pig โอเคครับหลายๆคนจะบอกว่าพริกมันคือหมูกูรู้แล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเคฮะมา ชึบ ได้อะไรมาเนี่ยได้หมาป่ามาเนี่ยคือลักกี้บล็อกหรือเปล่า อ๋อรู้สึกก็จะเป็นขนแกะนะครับผมนะ อ๋อเป็นขนแกะนึกว่าลักกี้บล็อกนะครับนะสรุปก็ไม่ใช่นะครับนะ เจ็บร้อนในจริง <laughs> บ่นอย่างเงี้ยกูจะบ่นเจ็บร้อนในไปเรื่อยๆนะอันนี้ขนแกะอีกแล้วนี่ครับ น่าจะเป็นตกแต่งนะครับผมนะ โอเคอุ๊ยได้ดาบมาฮะ โหดาบ damage 8สุขภาพเนี่ยโอ้โหความคม 1,000 อย่างนี้หมีแบร์เรานะจุกแน่นอนตีทีนี่มีแบบว่าจุกเอื้อช่วยเขาด้วยจุกเหลือเกินเกี่ยวไปเนี่ย อันนี้เป็นบล็อกโคนะเฮ้ยถือแล้วมีเลือดด้วยว่ะเยี่ยมเลยฮะอันนี้อะไรเนี่ย ABC เนี่ย โหมึงแลกได้เกลือมากไปเอาตีไม่ได้ด้วย โหมันก็บอกว่า มึงถึงเวลาที่มึงจะฆ่ากูมาได้แล้วแหละนะเพราะมึงฆ่ากูมาหลาย part แล้ว โหฆ่าไม่ได้เลยครับเนี่ยเป็นการพากย์เสียงสุดยอดมากเลยครับเนี่ย โอเคมาอุ้ยได้เบคอนมาพอดีแล้ว เดี๋ยวผมขุดเบคอนมาแลกมันก่อนดีกว่า นะครับ ไหนดูเบคอนมาดิมันได้แลกอะไรนะอย่าเพิ่งหนีสิจ้าตัวเอง เบคอนตัวเองนี่แลกโอ้โหดาบ diamond โอเคเขาแลกก็ได้เขาสงสารตัวเองอะ พอดีแบบเบคอนเขาไม่ได้ไปทำเราอยู่แล้วนะคะโอ้ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยมีพูดแล้วมึงไม่มีอะไรหรอกมากูด้วยนะตกใจหมด มาโอ้โหเฮ้ยน้องหมา น้องหมาทำไมผมคลิกน้องหมาไม่ได้น้องหมาลุกสิน้องหมา มาเขาบอกว่ามึงไม่ใช่หมากูไอ้มึงไม่ใช่ดอกของกู <laughs> มึงตายมึงไม่ลุกใช่ไหมเออมึงตายไปมึงไม่ลุกมึงทำคำสั่งกูนะโอ้เอาค้างค้าง เอา ใครจอยเกมมาเนี่ย เฮ้ยเขากำลัง cast เกมอยู่ตัวเองจอยเกมในสุ่มสี่สุ่มห้าสิ ตัวเองรู้หรือเปล่าเนี่ยเขา cast เกมอยู่ว่าจบแล้วเนี่ย โอเคอันนี้ว่างเปล่าแล้วค่ะ สวยงามเลยค่ะเฮ้ยอ๋อนี่มันอ๋อนี่ไงหัวของมันที่มันจอยเข้าเกมมา เฟรดดี้นะเนี่ยนึกว่าเฟรดดี้นะหัวเฟรดดี้ตัวสีม่วงๆในเกมมากเลยนะครับ อันนี้มีประสิทธิภาพ4นะแล้วก็คงทน14ความแรงโจมตีมันแรงตรงไหนวะเนี่ย มาโอเคเสี่ยงโชคขอของดีๆเถอะนะซาโตะของดีๆจงมาโอ้ ลุงก็มีของมาแลกแล้วลุงโอ้โหเยี่ยมเลยฮะอย่างนี้เราก็สามารถไปแลกกับลุง ABC ได้แล้วนะครับผมนะ โอเค ABC ABC วันนี้นะจ๊ะตัวเองเขาพร้อมที่จะแลกของแล้ว มาฮะผมจะแลกชุดเกราะนะ โอเค ชุดเกราะชุดโอเค ก็เลยอันหนึ่งนะโอเคทีนี้ก็ครบเซตละถอดดิหมวกกากาที่ไป ลุงฮะอย่าลุงอย่าเอาก็ได้นะ ขออภัยครับก็นั่นแหละนะเป็นร้อนในไม่พอกูจะไอตามไปนะฮะเจ็บลิ้นแล้วก็เจ็บร้อนในเจ็บทุกอย่างนะไอด้วย <laughs> โอเคไหม ฮึบโอ้โหครบเซตไม้แล้วเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ยเปิดแล้วมันเข้าตัวเฉยเลยนะนั่นคืออะไรอ๋อหิน ปลดตีฉันใช่หรือเปล่าโอเคฮะตีก็ได้silverfish กูไม่น่าตีมึงมาเลยเนี่ยโอ้โห emerald ฮะ เดี๋ยวเรามาลองเอา emerald บวกกันนะครับว่าจะได้อะไรกัน โอเค น้องแบร์น้องแบร์เตรียมตัวโดนพี่ได้เลยน้องแบร์โอ้โห มาครับเสียงโชคโอ้ยตายแล้วตายแล้วค่ะโอ้ย กินทีหลงจากฟ้าเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เรื่องกันเนี่ยมันมีใครแอบมาวางแผนแกล้งผมบอกว่าเนี่ยผมยังงงอยู่เลยเนี่ยแล้วมัน drop มาได้ไงก็ไม่รู้อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยน่ากลัวชิบหายเลยขนแก่แล้ว อันนี้เป็น The Ripper เนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นดาบได้มา2อันแล้วแต่ผมว่าดาบนี้ดีเนี่ยนะครับตีน้องแปรได้จะตายเลยเนี่ยหูธนูพลัง100เหรอวะเนี่ยแต่เสียดายไม่มีลูกธนูเนี่ยก็เสียดายโชคร้ายมาก โอ้ไข่ โอ้โหวันนี้เนี่ยมาเป็นชุดมันคืออีหยังวันนี้ มันคือ moon เนี่ย moon ship มันคือดวงจันทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งทำอะไรไม่ได้โอเคครับเดี๋ยว5กล่องสุดท้ายนะครับ เบส ตีรอบเดียวตายเมื่อกี้พี่อ่อนให้พี่ไม่อยากฆ่าน้องเนี่ย อันนี้เราเนี่ย sorry sorry ฮะอะไรมาโอ๊ยทิบหายแล้วครับบันเทิงละกูทีนี้ทุกคนครับผมจะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดนะทับคิวแม่งเลยเนี่ย <laughs> ตายนะโอเค ตอนนี้เราก็เหลือ2กล่องแล้วนะครับผมนะมาเฮ้ยอะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรวะอ่านไม่ออกเป็นสัตว์แล้วเหรอ ได้ด้วยครับเนี่ย โอเคมาครับกล่องสุดท้าย ชิรึบโอ้โหอันนี้นะเป็นพระจันทร์อีกแล้ว โอเคนะเราจะไม่มีการตัดคลิปอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะเราไม่ใช่ตัดเราจะไม่มีการคัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจันขอแบบสดๆร้อนๆเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคผมก็จะไปไม่กี่อย่างหรอกครับนะเนี่ยไปแค่2อย่างกันเนี่ย นะครับนะ โอเคทีนี้ผมก็พูดที่จะพร้อมที่จะสู้กับน้องแบร์แล้วนะครับผมนะเสียดายไม่มีธนูนะโอเค มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราขอเช็ครูปร่างน้องแบร์ก่อนนะตัวนี้แบร์เราจะตายจากโลกนี้ไปเนี่ย น้องแบร์นี่ค่อนข้างน่ารักนะครับผมนะ โอเคมาดูข้างหลังเขากันดีกว่านะก็จะมีหางตุ้มๆเนี่ยนะสวัสดีครับน้องแบร์น้องแบร์จ๋าจะไม่พูดเลยเหรอ หน้าตาน่ารักเชียวเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องตายแล้วนะ โอเคมาเดี๋ยวเราผมจะเริ่มเปิดกับดาบนี้ก่อนเลยนะครับมา พร้อมไหมน้องแบร์พร้อมแล้วครับอ้าวเมื่อกี้มึงยังพูดเลยมึงพูดเลยเนี่ย โอเคครับมาเริ่มสู้เลยดีกว่า1 2 3ปึ๊บน้องแบร์ พี่ขอโทษนะน้องแบร์เดี๋ยวน้องแบร์ลองตีหน่อยสิน้องแบร์ตีไม่เข้าครับโอ้โหได้รับสถานะอ่อนแอด้วยโอ้โหน้องแบร์น้องแบร์จ๋าน้องแบร์จะทำแบบนี้ไม่ได้นะน้องแบร์ถ้าน้องแบร์ตีเลือดเหลือพี่เนี่ยครึ่ง เหลือ1ดวงเนี่ยพี่จะเอาดาบสุดยอดมหาโหดของพี่ตีน้องแบร์ทีเดียวตายเลยน้องแบร์น้องแบร์ใจเย็นครับน้องแบร์โอ้น้องแบร์ค่ะ โอ้น้องแบร์10 ปีที่ฉันเลี้ยงแกมาเนี่ยมันเสียความสุขมากเลยน้องแบร์แล้วมาตีฉันแบบเนี้ยไอ้แบร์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 โอ้ยมันอ่านว่าแบร์หรือเบียร์วะโอ้ยไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ศพดาบพัน damage รอบเดียวน้องแบร์กูกลายเป็นซากศพสีแดงแล้วเนี่ย น้องแบร์ตื่นมาคุยกันสอนสิเอ้าน้องแบร์บอกว่ากูตายแล้วมึงจีบจบคลิปแล้วไปบอกผู้ชมไม่กดไลค์กด subscribe ด้วยนะโหนี่ดูขนาดน้องแบร์ตายแล้วเขายังพูดได้เลยนะเนี่ยโอเคดูปัญญาอ่อนมากเลยนะกู <laughs> โอเคแล้วถ้าใครชอบในการเปิดลักกี้บล็อกสู้กับน้องแบร์วันนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมนะโอเคครับสำหรับทีนี้ครับไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เย้